สวัสดี ตอนเช้าครับ วันนี้เราก็มาถึงสวนแล้ว บรรยากาศตอนเช้าๆ6 โมงเนาะ สวัสดีครับ เป็นครับกำลังใส่เสื้อผงเสื้อผ้ากันเช้าซาแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
สวัสดีตอนเช้านะครับ ก่อนที่เราจะลุยงานกัน ไม่ ยอง
เมื่อคืนเขาเอามาไปฉีดให้ฉีดไหม
ฉีดอยู่คนเดียว
แล้วทำไมไม่ฉีดล่ะ
เอาของพี่ได้
เฮ้ยถอดหมวกให้เขาดูทรงผมหน่อย
เฮ้ย
ผมไม่ตัดโกนหนวดโกนเข้าเลย
จะกินเฮดดิ
ถ้ามันโกนหนวดออกเกลี้ยงเนี่ยใส่ ผ้าเหลืองนึกว่าตะผ้าที่ไปธุดงค์อ่ะ
มีโอแคลแล้ว
อากาศตอนเช้าครับ
พวกผู้หญิงมาตัดเครื่องไง
ไม่เกี่ยวพวกเราใช่ไหม
เราไป
พวกเราแก๊งปักซือใช่ไหม
ใหญ่
ปักกันซื่อๆบ่มีเขียว
แกบอกว่าประมาณ39มั้ง
เขียวบ่มีเว้ยเขียวเสียอาวุธเสียหมดแล้ว บ่เหลือฮอดยางความเกงในก็เสีย
เสียหมดเลยที่หำ นะครับกำลังเดินลงสู่สวนแล้ว ตอนเช้าครับ สายมาแล้วครับ พุทธไทยรองครับ ไทยรองเอาไว้กับรถ ทำงานของเรา ดึงพยางก็ดึงครับ ทีมตัดก็ตัดครับ กินข้าวเถอะครับ กินข้าวอ่ะ
กินข้าวครับ
กินแต่เช้าแต่มื้อนี้
จะมง
เบิ่งคนครับฮะ
เน็ตกระเบิด
8 โมง เติมอยู่บ่สิเติมให้ บอส เติมอยู่บ่สิเติมให้ เด็ดอยู่ครับ บรรยากาศ ก็เสียงดังแน่นะครับเสียงรถไถ เพราะผมยกผัก แต่มีเวลาลงไปเดินถ่ายเลยครับ มีเวลานั่งอยู่แต่บนรถนี่แหละ อ้าว มืดกับค่ำแล้วก็ยังเด็ดอยู่นะจ๊ะ ยะกันครับยะกัน ยะกันแปลว่าทำโอ ยังอยู่สวนอยู่เลยครับ นะ
Đâu đi làm. Con bà đấy nửa nó cứ
เห็นวันนี้มากับทหารเด้ ทหารอุดบีด้วยนี่ วันนี้เอารถกระบะกลับมั้ง ก็ไปร้านไทย ไม่มีรถไปร้านไทยเลย
ขาหลากแล้วครับ
เอาสู้ๆครับ
ขาหลากแล้ว
เบิร์ดจริงวันนี้เบิร์ดจริง
เฮ้ยสบาย
นี่ทหาร ปลดแอกมันเหนื่อยเพราะชุดนี่แหละจริงๆมันก้าวขาได้ไม่ยาวที่กูดูแล้ว <laughs> ดูก้าวขาได้นิดเดียว
ยัง เฮ้ย ขาดอีกเยอะเลยทั้งนั้น
ครับ วันนี้ก็มืดอีกแล้ว วันที่10ครับ เก็บมันวันที่10ของเรา โมงกว่าแล้วครับ มานี่เหรอ ขาดไรวะล่ะ มื้อนี้บ่ต้องใส่ไฟเลยครับ เอาแบบ สดๆ ครับ นาทีสุดท้ายอีกแล้วครับ พูดนะเบิ้งพี่น้องเอ้ยคน ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยด้วยครับ ยังรับเพื่อนร่วมงานอยู่นะครับใครอยากมาเกาหลี ถามได้นะครับ คอมเมนต์มาถามได้ สาวๆกันหลายๆเลยพี่น้องมืดๆพูดหน่อย ไม่มีคู่แล้วไหมคู่
มา นี่นี่
มา คู่ผมก็ได้
ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคค่ะไปเลยค่ะ
กันคู่ก็ไม่คู่ ก็ไม่ยิงเขาเต็มแล้วได้นี่
เอาเต็มแล้วมันก็ไปบอกมันไปเต็มทางไหนไปเต็มดิทางนี้ทางนี้
คุณ พะเลดมีอีกบ่ทางนั้น
มีมันอยู่บ่ครับคุณ ไม่มีพเลท
เนี่ยว่าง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 
จ้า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 
ไม่มีก็เดินหาแน่
ไม่ฝั่งนู้นมันมีเหลือ12
เฮ้ย
เหลือ12ตะกร้า
เชือกเด้อเชือกเด้ออยังน้ำหมัดเด้อ
เดี๋ยว
ข้างล่างนู้นเหลือ12ตะกร้าเด้อไปไม่เลทอยู่
เชือกเชือกเด้อ นี่ได้ปักหนึ่งได้เลทหนึ่งพอได้เนี่ยพระเลทอยู่ใส่หัว นั่นเนี่ยตรงไหน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตะกร้ากับพะเลดก็เอามาหน่อยโพดโอ้ย พะเลดอยู่นี่เสียไว้ใส่เมิด พะเลดบ่มีไม่ได้ถีบตะกร้าลงเลยนี่ สุดท้ายแล้วครับ
แรงดีแพลวอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม กดติดตาม
ไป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 
กดกระดิ่ง
หมดแล้ว
พูดได้จะได้เสร็จไอ้หามึงมาสามปัก
มือเด้อมือเด้อ
มัดเชือกมัดทุกเลดยังล่ะเฮา
ว้า
คลิปนี้ก็
sorry you.
ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับผม